เอกสาวปราง กัญญ์ณรัณนะคะ ที่ปีนี้ก็ขอครองความโสดในวันแห่งความรักซะเลยนะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเธอจะมีวิธีรับมือกับความโสดในวันวาเลนไทน์ยังไงบ้างค่ะ วาเลนไทน์ปีนี้หลายคู่อาจจะควงกันไปสวีทนะคะ แต่ผิดกับสาวสวยอย่างปราง กัญญ์ณรัณค่ะ ที่ปีนี้เธอก็ขอครองความโสดในวันแห่งความรักแบบสวยๆซะเลย ซึ่งสาวปรางก็บอกเลยนะคะว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหน พร้อมกับพูดติดตลกอีกด้วยค่ะว่า ถ้ามีใครจ้างงานมาก็รับหมดเลยนะคะ ไปฟังเสียงเธอกันหน่อยค่ะ
ไปไหนดี
หลายคนจะบอกว่าแบบ เป็นปีแรกเนาะอะไร
ปีแรกอันนี้เรื่องจริงไม่ตลกเลยนะหนูไม่รู้จะไปไหนแล้วก็ดันไม่มีงานด้วยทำไงดีเนี่ย
Feeling เป็นยังไง
มีไหมคะจัดงานที่ไหนวาเลนไทน์เงาๆหนูไปเลยจ้างมาหนูร้องเพลงเศร้าเก่งนะ ไม่มีเลยยังเพลงอะไรดีอ่ะเพลงเศร้าๆรับวาเลนไทน์หรอเลือดกรุ๊ปบีไง ไม่โสดอีกแล้วได้ปะ